ในมือของอ้อที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ มันคือเมล็ดแก่สุกจัดของพริกนายพราน ที่อ้อกำลังทำการจัดเก็บเมล็ดอยู่สำหรับเพื่อนๆที่สั่งเมล็ดพร้อมปลูกของต้นพริกนายพรานกันเข้ามา นี่นะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูในถุงนิดนึง อันนี้ก็คือแก่จัดแล้วเดี๋ยวนะเพื่อนๆนะ อ้อจะได้ไปทำการตาก แล้วก็แกะเอาเมล็ดของพริกนายพรานนี่เห็นไหม กันต่อไปสำหรับเมล็ดที่ยังไม่แก่ของต้นพริกนายพราน อันนี้ก็คือมันอยู่บนต้นสีเขียวนะคะเพื่อน สีเขียวอือเลยอย่างนี้นะ ขอโทษทีค่ะ เอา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 นี่เลย พริกนายพรานนะคะ เมล็ดที่ยังไม่แก่ สำหรับใบของพริกนายพราน ใบเป็นแบบนี้นะคะเอาลงมาดูนี่คือใบของต้นพริกนายพราน ส่วนผลที่แก่จัดของพริกนายพรานนี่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  อันนี้เดี๋ยวอ้อเก็บเลยนะคะเพื่อน เพราะว่าอันนี้ได้แล้วนะคะ ได้แล้วเอาไปตากแดดเดี๋ยวเมล็ดมันก็จะแตกออกนะคะเพื่อน ใครที่สนใจอยากจะได้เมล็ดพร้อมเพาะของต้นพริกนายพราน ติดต่อมาได้ที่อ้อเลยนะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ เอ ยู เอ็น จี เอส เอ อาร์ เอ ศูนย์ เก้า อ่านว่าอังสรา ศูนย์เก้า กับเมล็ดพร้อมปลูกต้นพริกนายพราน ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ